สวัสดีครับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับพบกัน อีกเช่นเคยนะครับกับผมเอ็มกันตโชคนิราชภัยกับช่องทาง YouTube นะครับ2ช่องทางนะครับ M Property และ M Property หัวใจสีชมพูนะครับซึ่งเป็นช่อง YouTube นะครับแล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับในชื่อ M Property หัวใจสีชมพูเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> วันนี้ก็ หลังจากที่พักฟื้นร่างกายนะครับจากอาการ โรคไขข้อนะครับ เกาต์เทียมนะครับก็นอนพักผ่อนมา ราวๆสัปดาห์ วันนี้ก็ ค่อยยังชั่วขึ้นนะครับก็จะ ทำ episode นะครับเกี่ยวกับ การประชุมใหญ่นะครับ ในส่วนของการประชุมใหญ่นะครับผมแยกเป็น2ประเภทนะครับของ หมู่บ้านนะครับซึ่งเรียกว่าแนวราบ แล้วก็ของ คอนโดมิเนียมนะครับหรืออาคารชุดซึ่งเป็นแนวสูงนะครับ ในส่วนของแนวราบนะครับ ตามกฎกระทรวงและข้อบังคับนะครับก็คือ การจะนัดประชุมใหญ่นะครับก็จะต้องมี จดหมายเชิญประชุม พร้อมเอกสารประกอบการประชุมนะครับล่วงหน้าไม่น้อยกว่า15วันนะครับ โดยวิธีการ ในการนำส่งนะครับก็ไม่มี การ กำหนดไว้อย่างชัดแจ้งนะครับซึ่ง ก็เป็นทริคนะครับเขาเรียกว่าทริคของทางผู้จัดการนะครับจะต้อง 1ต้องรู้ว่าสถานะโครงการตัวเองนะครับ ในสมาชิกแปลงย่อยในโครงการตัวเองมีผู้พักอาศัยอยู่จริงที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ จำนวนกี่หลัง นะครับเป็นบ้านเช่ากี่หลัง นะครับบ้านว่างบ้านร้างบ้านประกาศขายบังคับคดีกี่หลังนะครับซึ่ง ในการทำหนังสือเชิญประชุม ไม่ใช่แต่เพียงว่าทำจดหมายและไปหย่อนในตู้จดหมายเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในกระบวนการที่จะทำให้ เกิด แรงกระตุ้นนะครับให้กับสมาชิกนะครับในส่วนของแนวราบในการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับนั่นก็คือการ ส่งจดหมายเชิญประชุมพร้อมเอกสารประกอบการประชุมเวียนทุกช่องทางนะครับ ในส่วนที่ผู้ที่พักอาศัยเรามีข้อมูลแน่ชัดอยู่แล้วนะครับก็อาจจะนำส่ง อาจจะด้วยตนเองนะครับไปพบปะ สมาชิกนะครับก็นำส่งด้วยตนเอง หรือรู้อยู่แล้วว่าเขาพักอาศัยอยู่แน่นอนนะครับก็อาจจะหย่อนในตู้จดหมายนะครับ ส่วนที่เป็นบ้านเช่านะครับ จากการสอบถามแล้วเจ้าของอยู่ภายนอกโครงการนะครับไม่ว่าที่ใดก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับ เราจะต้องมี สำเนาโฉนดนะครับ รวมถึงสำเนาทด13 นั่นก็คือ หนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนนะครับ ซึ่งจะมีประวัติของการจดทะเบียนของโฉนดแปลงนั้นทั้งหมดเลยนะครับว่าเจ้าของเป็นใครนะครับ หมายเลขบัตรประชาชน นะครับ รวมถึงภูมิลำเนา ปัจจุบัน นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำจดหมาย ลงทะเบียนนะครับ ตอบรับ เพื่อส่งหนังสือเชิญประชุมไปถึงนะครับ ส่วน องค์ประชุมนะครับ ก็จะมีในส่วนของแม่บทนะครับ ก็คือจะเป็นที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงก็คือไม่น้อยกว่า1 ใน 3นะครับของ จำนวนแปลงย่อยทั้งหมดนะครับ แต่ในข้อบังคับนะครับ เมื่อพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงและการเรียกประชุมโดยคะแนนเสียง1 ใน 3จะประชุมแล้ว ครบองค์ประชุมเป็นไปได้ยากนะครับ ดังนั้นในปัจจุบันจึงมี การ ขยาย หรือแก้ไขนะครับ ในส่วนขององค์ประชุมเป็น1 ใน 5 บ้าง1 ใน 4 บ้าง1 ใน 6 บ้างนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ดังนั้นก็จะเป็น ความสามารถนะครับของทางผู้จัดการหมู่บ้านในการที่จะ ทำอย่างไร โดยใช้กระบวนการทางความคิดนะครับ ที่จะทำให้ผู้เข้าร่วมประชุม มาร่วมประชุมให้ได้มากที่สุดนะครับ และครบเป็นองค์ประชุม เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเปล่าของงบประมาณนะครับ ซึ่งเป็นเงินค่าส่วนกลางเก็บจากสมาชิก นะครับ การเตรียมการประชุมนะครับ กฎหมายกำหนดว่าไม่น้อยกว่า 15 วัน จะทำหนังสือล่วงหน้า1 เดือนได้ไหมได้นะครับ เกินกว่าได้กฎหมายไม่ห้ามนะครับ กระบวนการหลายๆส่วน ก็อาจจะมีการเดินลงทำมวลชน กับสมาชิกนะครับว่า หรืออาจจะมีหนังสือฉบับหนึ่งเพิ่มเติมนะครับเขาเรียกว่าเป็นหนังสือ ตอบรับการเข้าร่วมประชุมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเช็คองค์ประชุมได้ล่วงหน้านะครับ ก็คืออาจจะให้ส่งมา ล่วงหน้านะครับ ก่อนวันประชุมไม่น้อยกว่า 15 วัน อย่างเงี้ย ทางผู้จัดประชุมรวมถึงผู้จัดการก็จะรู้แล้วว่าผู้ที่ตอบรับเข้าร่วมประชุมสถานะณปัจจุบันครบองค์ประชุมหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ครบองค์ประชุมก็ต้องหาวิธีการนะครับ ในการที่จะทำให้ครบองค์ประชุมให้ได้นะครับ ในส่วนของ เอกสารประกอบการประชุมนะครับจะต้องมีการ จัดทำล่วงหน้านะครับไม่น้อยกว่า1เดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นวาระอะไรต่างๆนะครับ รายละเอียดของเอกสารที่เกี่ยวข้อง นะครับเพื่อร่วมประชุมกับคณะกรรมการ ในการหารือถึงวาระต่างๆรายละเอียดเป็นอย่างไรรวมถึงการซักซ้อมนะครับ ทำตุ๊กตากัน ซักซ้อมกันว่าเป็นสมาชิก เมื่อมีวาระการประชุมเช่นนี้แล้วมีเอกสารประกอบการประชุมครบถ้วนแล้วจะมีประเด็นใดบ้างที่สมาชิกจะมีข้อซักถามนะครับซักซ้อมกันนะครับ และเมื่อ มีการประชุมจริงนะครับก็จะเกิดความ smooth นะครับ ไม่เกิด conflict เนื่องจาก เรามีการทำการบ้านและสามารถตอบคำถามของสมาชิก ได้ทุกคำถามนะครับอันนี้คือลักษณะของการจัดการประชุมแบบมีมืออาชีพและมีการวางแผนนะครับ <coughs> ในส่วนของ คอนโดนะครับ อาคารชุดเช่นเดียวกันนะครับก็จดหมาย ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า7วันนะครับซึ่งหลายๆที่ก็ มีกระบวนการในการที่จะทำให้ครบองค์ประชุมเช่นการ ตั้งโต๊ะนะครับ อาจจะหน้าลิฟต์หรือหน้าทางเข้าออกของอาคารนะครับเพื่อ ให้ทางเจ้าของร่วมผู้พักอาศัยนะครับได้ มอบฉันทะล่วงหน้านะครับเพื่อให้ เกิดการ รวบรวมคะแนนเสียง ว่า ครบองค์ประชุมหรือไม่นะครับ ก่อนการประชุม ส่วนใหญ่ก็จะมีการนัดประชุมล่วงหน้า เป็นเดือนเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจาก การพักอาศัยในคอนโดและหมู่บ้านจะมีลักษณะ คล้ายคลึงกันบางส่วนก็คือบางส่วนอาจจะ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหรือปล่อยเช่าดังนั้นตัวเจ้าของ กรรมสิทธิ์ที่แท้จริงอาจจะไม่ได้พักอาศัยอยู่ในอาคารนะครับ ดังนั้น ก็เป็นกระบวนการของผู้จัดการอาคารอีกเช่นเดียวกันนะครับที่จะต้องรู้สถานะของผู้พักอาศัยภายในอาคารของตนเองนะครับ ต้องรู้ในรอบสัปดาห์ ต้องมีการทำการสำรวจนะครับว่าผู้พักอาศัยในจำนวนห้องชุดทั้งหมดนะครับเป็นเจ้าของจริง กี่ห้องชุดนะครับ ห้องชุดที่ปล่อยให้เช่ากี่ห้องชุด ในบรรดาห้องชุดที่ปล่อยให้เช่าสามารถติดต่อเจ้าของ ได้หรือไม่และอย่างไรนะครับ รวมถึงห้องชุดที่ว่างประกาศขายบังคับคดี เป็นต้นนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับที่เกริ่นนำในส่วนของแนวราบคือเราต้องไปขอคัด นะครับ ประวัติการจดทะเบียนห้องชุดนะครับ ตัวนี้ก็จะรู้ ชื่อ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงภูมิลำเนาที่เป็นปัจจุบันนะครับกรณีที่เราไม่แน่ใจว่าภูมิลำเนา ของเจ้าของกรรมสิทธิ์ ปัจจุบันเป็นที่ใดแน่นะครับ เราก็นำตัว เอกสารนะครับ ทะเบียนการจด ประวัติการจดทะเบียนตัวนี้นะครับ ซึ่งมีหมายเลขบัตรประชาชนพร้อมชื่อของ เจ้าของกรรมสิทธิ์ไปขอคัดทะเบียนราษฎร์นะครับ ซึ่งในทะเบียนราษฎร์ก็จะมีภูมิลำเนาที่เป็นปัจจุบันก็ทำหนังสือเป็นไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับนะครับ ก็จะมีหนังสือเชิญประชุมและเอกสารประกอบการประชุม ซึ่งในส่วนของคอนโด ในส่วนของการรวบรวม องค์ประชุมก็อาจจะ มีกระบวนการที่ซับซ้อนมากกว่าของแนวราบนะครับ แต่ในลักษณะของการจัดประชุมจริงๆ ในส่วนของคอนโดเป็นไปในรูปแบบที่ชัดเจนนะครับ มีการถูกกำหนด สิ่งที่จะต้องเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับรองงบดุล นะครับ ประจำปี นะครับ เป็นต้นซึ่งกฎหมายบังคับไว้นะครับ ไม่เหมือนกับของหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งกฎหมายไม่ได้บังคับนะครับ ว่าจะต้องนำ งบดุล มารับรองผ่านที่ประชุมใหญ่ ซึ่งในการรับรองงบดุลจริงๆแล้ว เป็นการรับรองโดยมารยาทนะครับ เนื่องจาก ผู้ที่ตรวจสอบและรับรองงบดุลรายรับรายจ่ายของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอาคารชุด ก็คือผู้ตรวจสอบบัญชีได้รับอนุญาตนะครับ ตามมาตรฐานวิชาชีพนักการบัญชีนะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ส่วนการที่นำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ ก็เพื่อ หากสมาชิก หรือเจ้าของร่วมนะครับ ในฐานะ ผู้กำกับดูแลผ่านที่ประชุมใหญ่ มีข้อสงสัยมีข้อซักถาม หรือสงสัยในตัวเลขรายการใดนะครับ ก็จะได้ชี้แจงกันได้ในที่ประชุม นะครับ หลักการก็ เป็นลักษณะคร่าวๆลักษณะแบบนี้ นะครับ วันนี้ก็อาจจะอัดคลิปยาวสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจาก หาย ค่อยทุเลาจากอาการ ปวดไขข้อนะครับ ก็ทานยาก็พักผ่อน ก็เป็นการ work from home นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพักผ่อนซะเยอะนะครับ แล้วก็ ทำงานด้านเอกสารสั่งการทางไลน์บ้างอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็การเป็นที่ปรึกษาจริงๆ ผมก็ทำงานจริงๆ วันหนึ่งไม่เกิน 3-4 ชั่วโมง ก็จบแล้วแหละ ก็ อยาก ให้ ทุกคนนะครับที่ อยู่ในวิชาชีพบริหารจัดการนะครับเมื่อเรามี ทักษะมีความเชี่ยวชาญ นะครับจากประสบการณ์ที่ได้รับจากครูบาอาจารย์ต่างๆจากทักษะที่เราแสวงหาเองก็ดีนะครับพรสวรรค์ไม่มีก็ต้องหาพรแสวงนะครับ เดินแล้วช้า ก็ต้อง วิ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านที่อยู่ในสายวิชาชีพบริหารจัดการทรัพย์สินประสบความสำเร็จนะครับตามที่ทุกท่านตั้งหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นการมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขหรือไม่การตั้งเป้าหมายไว้ว่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหรือการตั้งเป้าหมายว่า มีเวลาอยู่กับครอบครัวและคนที่รักมากขึ้นหรือจะตั้งเป้าหมายว่า มีเงินมีทองมีความร่ำรวยนะครับก็อยู่ที่ทุกท่านนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ นะครับแล้วก็ สามารถเวียนกลับไปดูตาม episode ต่างๆนะครับซึ่ง ผมได้ศึกษามาจากครูบาอาจารย์นะครับรวมถึงนักวิชาการนะครับหนังสือขายดี bestseller อะไรต่างๆนะครับ เนื่องจาก หากเราอยู่กับที่นะครับเราก็จะ ถอยหลังกว่าคนอื่นเสมอนะครับดังนั้น ตาม พระราชบัญญัติการศึกษานะครับซึ่งตามเจตจำนงขององค์สมเด็จพระเทพต้องการให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ก็หวังว่าเราจะสนุกกับการศึกษานะครับเพื่อพัฒนายกระดับทักษะของตัวเราเองนะครับนำวิชาความรู้ของเราที่มีนะครับมาพัฒนาสังคม ตอบแทนสังคมนะครับ เป็นปณิธานที่ ผมตั้งเป้าหมายไว้นะครับเมื่อตอนที่ยังเล็กๆ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกำลังใจจากผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับในการ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตาม รวมถึงกดกระดิ่งในการรับชมคลิปใหม่อยู่เสมอนะครับก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับกระตุ้นนะครับให้เกิดความสำเร็จ สำหรับผู้ที่อยู่ในวิชาชีพการบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับเพื่อสร้างมูลค่าให้กับทรัพย์สินที่เราดูแลนะครับรวมถึงการสร้างคุณภาพชีวิตและสวัสดิการที่ดีให้กับ เจ้าของร่วมและผู้พักอาศัยนะครับในฐานะ วิศวกรชุมชนนะครับ สวัสดีครับ